สัตว์ประหลาดหุ้มเกราะจากอวกาศ บาซันก้า สูง 51 เมตร น้ำหนัก 26,000 ตัน มันได้ลงมากลางเมืองอิเกบุคุโระในโตเกียวและทำลายตึกและทางด่วนอย่างต่อเนื่อง มันมีความสามารถในการปล่อยหนาม นับไม่ถ้วนออกจากรูทั้งสี่ที่อยู่บริเวณแขนทั้งสองข้าง และร่างกายของมันก็ยังมีผิวหนังที่แข็งมากจนมิสไซล์ของหน่วยพิเศษไม่สามารถทำอะไรมันได้เลย แต่ก็เป็นศัตรูตัวแรกที่ Ultraman Blazar จัดการไปได้ มองดูแล้วก็เหมือนกุ้งอวกาศอยู่เหมือนกันล่ะนะครับ